พอเราขึ้นมาตรงหมู่บ้านนะคะ ถ้าเกิดเป็นแบบ Brookhaven ของแท้เนี่ย บ้านเขาเนี่ยจะดูแบบว่าไฮโซหรูหรา modern นะคะ แต่ว่าของคนไทยนะ ของคนไทยจะเป็นแบบว่าสไตล์ไทยๆเลยนะทุกคน
Pain, you caused a permanent stain with
โอ้ว้าว จะบอกกับทุกคนเลยนะคะว่า Brookhaven นะคะได้ถูกคนไทยยึด map ไปแล้ว เพราะว่าพี่นิวเนี่ยไปเจอ map หนึ่งมานะคะในเกม Roblox เนี่ยก็คือเป็นคนไทยสร้างนี่แหละ แต่ว่าเขาเนี่ยเอา map Brookhaven เนี่ยมาทำให้มีความเป็นไทยยิ่งขึ้นนะคะ อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิด Brookhaven ผสมกับความเป็นไทย เราก็ต้องเข้าไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้เราอยู่ใน map แล้วนะคะทุกคน Brookhaven ฉบับไทยๆ มาสำรวจ map กันดีกว่านะคะ ว่ายังไงเนี่ย จะบอกว่าใน map นี้ก็คือ map Brookhaven นั่นแหละทุกคนนะ เห็นปะนี่ เพียงแต่ว่ามันใส่ความเป็นไทยๆเข้าไปนั่นเองนะคะสวัสดีจ้ะว่าไงจ๊ะ นี่นายถือปืนมาด้วยเหรอ นายอย่ายิงเรานะ เฮ้ย อย่า แล้วทำไมไม่บอกก่อนล่ะว่ามันเป็น map Brookhaven ที่มีความเป็นไทยแบบเถื่อนๆนะคะ มีการโจมตีกันมีการยิงกันด้วยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาสำรวจ map กันนะทุกคนนะ รู้สึกว่ามันมีรถให้เราขับด้วยนะ แต่ว่ารถสองคันนี้นี่คืออะไร รถชนกันเหรอ แล้วถ้าเกิดเราอยากขับรถอะทำยังไงอะจะขับรถอะอ๋อ นี่ไง เอารถออกมาได้ด้วยนะคะ เป็นรถที่ดูคลาสสิกมากๆเลยทุกคนนะ จะบอกว่ามันคลาสสิกจริงนะเนี่ย แต่ว่ามันก็ขับได้ดีอยู่นะ สมมุติเราลองแบบว่าไปเติมน้ำมันนะคะ ไป โอ้โห <laughs> เวลาเลี้ยวนี่คือรถปัดแรงมาก แป๊บนึงนะ จะเลี้ยวยังไงก่อนอ่ะ เอาแหละ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะสามารถเติมน้ำมันได้เหมือนใน map จริงไหม เติมน้ำมันได้ไหมมาดูกันนะคะ ถ้าเกิดใน map จริงเนี่ยมันจะมีสายออกมาให้นะคะ ปรากฏว่าไม่ได้นะทุกคนนะ แต่ที่พิเศษก็คือ โอ้โห มีเซเว่นอีเลเว่นอยู่ใน Brookhaven ด้วยนะคะเอาแหละ เดี๋ยวเราลองเข้าไปกันไหม แต่ว่ามันมีรถมาจอดขวางแบบนี้จะเข้าไปยังไง เหมือนเป็นรถดับเพลิงนะทุกคนนะ จะเข้าไปยังไงอ่ะ เข้าได้ไหมล่ะ อ๋อ นี่ไงเข้าได้อยู่นะคะเดินเข้ามาในเซเว่นแล้ว ซึ่งเป็นเซเว่นที่ไม่มีอะไรขายเลยนะ หรือว่ามันเพิ่งสร้างหรือเปล่า เป็นเซเว่นที่เพิ่งสร้างเสร็จหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่ได้เอาของมาเติมเลยทุกคนนะ แม้แต่พนักงานก็ไม่มี โอเค สรุปว่าเซเว่นนี้ยังไม่เปิดบริการนะ แล้วเราสามารถขับรถนี้ได้ไหมเฮ้ย ขับได้ คือจะบอกว่าตอนนี้เลี้ยวยังไงก่อน โอเค ไปได้อยู่ โอ้โห มันดูลำบากลำบนเนาะกับการขับรถในแบบนี้ ขับไปเลยค่ะ โอ้ ขับได้อยู่นะรถดับเพลิงคือแบบดูดีมาก ชนกันไหมชนกันแล้วทุกคน ชนกันตุ้มตามเลยจ้า อุ้ยทุกคนจะบอกว่าสามารถกดให้มีไฟวิวอร์ดได้ด้วยนะคะ เฮ้ย จะบอกว่ามีวัดด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราขี่ไปดูกันนะคะณตรงนั้นมีวัดด้วยนะ โอ้โห มีวัดใน Brookhaven สุดยอด เอามาดูกันนะคะ โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะสร้างแบบอลังการอยู่นะนี่มันวัดโพหรือเปล่าเนี่ยจำลองมาจากวัดโพนะคะแต่ขอดูหน่อยสิโอ้โหมีรูปปั้นยักษ์นะคะตั้งอยู่หน้าวัดเป็นไงเอาแหละเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะโอ้โหอลังการงานสร้างมากจะบอกว่าผู้สร้างแบบเนี่ยดัดแปลงตรงคอกม้าแล้วก็ตรงโรงนาให้กลายเป็นที่สร้างวัดนะโอ้โหเหมือนจริงเหมือนจังอลังการงานสร้างตอนนี้เราก็เข้ามาในตัววัดแล้วไหนลองเข้าไปดูซิมีพระหรือเปล่านะอ๋อจะบอกว่าพระนะคะนู่นพระอยู่ในนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปไหว้พระกันดีกว่านะโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยว่า Brookhaven จะมีวัดนะเนี่ยโอเคเข้ามาแล้วแล้วก็พระนะคะนี่พระอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนนี่เลยนะคะแล้วก็มากราบไหว้พระตรงนี้จะบอกว่าชื่อว่าปรางลืมตานะคะนี่ปรางลืมตาเดี๋ยวขอเดินมาโซนนี้หน่อยซิโซนนี้ก็ไม่มีอะไรนะว่างเปล่าตอนนี้นะเราก็กลับมาขับรถดับเพลิงนะเพราะว่าพี่นิวเนี่ยจะไปตรงนู้นทุกคนเห็นไหมตรงเนินเขาอะเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงเนินเขาตรงนู้นนะเดี๋ยวเราจะไปดูกันไม่รู้ว่าสามารถขับรถขึ้นไปได้หรือเปล่านะทุกคนนะโอเคขับขึ้นไปเลยฮึบโอ้โหไม่น่าจะขับได้นะโอเคเดินขึ้นไปก็ได้เราจะขึ้นไปดูกันนะคะว่าด้านบนนั้นมีอะไรเดี๋ยวนะนี่มันคืออะไรนะเนี่ยกรมคลังอาวุธเดี๋ยวบอกนะว่าเป็นเขตพื้นที่ของทหารเนี่ยทุกคนมันเขียนว่ากรมคลังอาวุธนะคะลองเข้าไปดูซิทำไมมันเขียวอือขนาดนี้เลยโอ้โหเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าพอแตะปุ๊บจะได้ปืนเหรอโอ้โหทุกคนปืนมาแล้วไหนลองยิงซิ โอ้โหแรงมาก โอ้ยทุกคนปืนแรงเกินเดี๋ยวนะขอเก็บทุกอันก่อนเอามาทุกอันเลยนี่ค่ะไหนๆก็มาแล้วนะคะเราก็เก็บปืนทุกอันเลยเผื่อมีใครมาทำอะไรเรานะเราจะได้มีอาวุธป้องกันขึ้นมาชั้น2นะคะชั้น2ไม่มีอะไรว่างเปล่างั้นเดี๋ยวเราเข้ามาดูในนี้กันนะทุกคนนี่พอเข้ามาในนี้โอ้โหจะบอกว่าเป็นเขตพื้นที่ของทหารที่แท้ทรูนะคะเดี๋ยวลองเข้าไปซิอันนี้คืออะไรอ่ะหุยเดี๋ยวนะมีชุดทหารด้วยเหรอใส่ได้ปะเอ้ยเดี๋ยวตกใจนึกว่าโป๊ะอุ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้พี่นิวกลายเป็นทหารเรียบร้อยแล้วนะคะจะบอกว่านี่คือทหารบกส่วนสีขาวนี่คือทหารเรือนะคะทหารเรือก็มาแล้วก็สีฟ้านี่นะสีน้ำเงินเนี่ยคือทหารอากาศนะคะโอเคขอเป็นทหารอากาศแล้วกันแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องประดับเป็นหมวกนะคะให้เราใส่ด้วยอ้าวจะบอกว่าพอออกมาผมเราหายเฉยอย่าบอกนะว่าไม่มีหมวกของทหารอากาศหรือว่านี้ลองดูนะคะใส่หมวกก็ได้ไปเนี่ยทุกคน <laughs> นี่เรากลายเป็นใครไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้นเอ้ยมีคนมาโอ้โหเดี๋ยวนะคืออะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าทหารมาอย่างนั้นเหรอว้าวสวัสดีเพื่อนว้าวนี่นายเป็นใครกันเนี่ยขับรถหรูเชียวโอ้โหรถหรูมากเลยอ่ะเดี๋ยวนะจำได้นี่ว่านายคนนี้คือคนที่ยิงเราไม่ใช่เหรอจำได้เลยขอแก้แค้นนะ ว่าแต่ทำไมเรายิงเขาไม่ได้อะจะบอกว่าพอเราลองยิงเขาเนี่ยเขาไม่ตุยนะงงมากเลยอะเฮ้ยมีรถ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 ไปแล้วนะขอขับไปนะเดี๋ยวนะนั่งผิดนั่งผิดชีวิตเปลี่ยนโอเคด้านไหนคือของคนขับเนี่ย <laughs> บอกว่าด้านนี้นะโอเคด้านคนขับอยู่นี่ไปนะอุ้ยรถคันนี้ไวมากเลยอะขอบคุณมากนะรถใครก็ไม่รู้ขอแล้วกันดีกว่ารถดับเพลิงเยอะเลยนะขับไปเลยหูจะบอกว่ารถดีมากเบรกโอ้โหรถอย่างดีทุกคนนะจะบอกว่ารถดีมากอะโอ้โหคันนี้บอกเลยเยี่ยมและตอนนี้เราก็ขับรถมาที่ใจกลางเมืองนะคะอาจจะบอกว่าใน Brookhaven ที่เป็นของคนไทยเนี่ยไม่มีรถไฟฟ้าใต้ดินนะแต่ว่ามีน้ำให้เราเล่นนะคะก็กระโดดลงน้ำไปเลยสิจ๊ะน้ำใสนะคะน้ำใสเหมือนในแมปจริงเลยแล้วก็มาดูทางด้านนี้กันนะทุกคนนะมาดูกันแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งฟืบทุกคนเห็นเครื่องบินไหมเครื่องบินบินอยู่กับที่นะคะสุดยอดเลยอะเครื่องบินบินอยู่กับที่ทำได้ไง <laughs> ตรงนี้มีรถเมล์นะคะรถเมล์ The Fast นะคะเป็นรถเมล์ของคนไทยไม่แน่ใจว่าขับได้ไหมขอลองเข้าไปในรถเมล์ก่อนแล้วกันนะขับได้ไหมอะเฮ้ยขับได้โอ้โหขับได้ด้วยทุกคนเดี๋ยวนะสรุปขับได้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะดูท่านั่งพี่นิวซะก่อนอ๋ออันนี้ไปท่าพระนะคะคันนี้ไปส่งที่ท่าพระสรุปว่าขับได้หรือเปล่าเนี่ยพี่นิวว่ามันไม่น่าจะขับได้แหละแล้วก็ตรงนี้มีแท็กซี่ด้วยนะคะโอ้โหยังไม่ทันขับเลยแท็กซี่พังซะแล้วบ่งบอกถึงความเป็นไทยอย่างแท้ true นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันโอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมรถมันแยกชิ้นส่วนขนาดนี้ละเนี่ยรู้สึกสงสารรถในแมปนี้มากเลยนะอุ้ยเดี๋ยวทุกคนพอเราขึ้นมาตรงหมู่บ้านนะคะถ้าเกิดเป็นแบบ Brookhaven ของแท้เนี่ยบ้านเขาเนี่ยจะดูแบบว่าไฮโซหรูหรา modern นะคะแต่ว่าของคนไทยนะของคนไทยจะเป็นแบบว่าสไตล์ไทยๆเลยนะทุกคนแล้วเราสามารถเข้าไปในบ้านได้ไหมล่ะบ้านใครก็ไม่รู้เนี่ยเข้าไปได้ไหมโอเคเข้ามาได้เลยนะคะพอเข้ามาเนี่ยโอ้โห นี่มันบ้านแบบคนไทยชัดเลยนะคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2ดูนะโอ้โหสไตล์ไม้ไทยๆเลยถ้าเกิดมีผีนางรำนี่คือน่ากลัวเลยนะคะเนี่ยพอเข้ามาในบ้านเนี่ยก็ไม่มีเฟอร์นิเจอร์หรือว่าไม่มีอะไรเลยนะอันนี้เราเข้ามาตรงด้านหลังบ้านนะโอเคอ้าวออกข้างบ้านซะงั้นเฮ้ยรู้สึกว่าหลังบ้านนี่คือมีเหมือนเป็นสระว่ายน้ำให้ด้วยนะคะแต่ว่าไม่มีน้ำเท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนนะมีโรงแรมด้วยนะคะชื่อว่าโรงแรมสบายใจสงสัยว่าพอเรามาพักเนี่ยเราจะรู้สึกสบายใจใช่ไหมว่าแต่ทางเข้าอยู่ตรงไหนเนี่ยเข้าทางนี้ละกันอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งคือจะบอกว่าโรงแรมนี้ทำความสะอาดบ้างหรือเปล่าเนี่ยอะไรอ่ะมีเปิดปิดไฟด้วยโอ้โหเป็นไงทุกคน <laughs> มีการเปิดปิดไฟด้วยนะคะไม่ใช่เล่นๆนะคะเนี่ยทำดีอยู่นะอ่ะพอเข้ามาในโรงแรมอันนี้คือชั้นแรกของโรงแรมนะคะหรือว่าต้องมาเข้าด้านนี้อ๋อมาเข้าอีกด้านนึงนี่ไงมันก็จะมีบันไดให้เราขึ้นไปตรงนี้นะคะแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นห้องนะคะห้องตามโรงแรม ก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือเตียงนอนนะคะนอนได้ไหมนอนไม่ได้แล้วก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำในตัวนะคะแบบนี้ถ้าเกิดเราปิดไฟนะสมมุติเราปิดไฟนะปิดได้ไหมอะปึ๊บปิดไฟนะตอนนี้ปิดไฟนะแล้วถ้าเกิดบรรยากาศมืดๆนะโอ้โหจะบอกว่าน่ากลัวนะคะเนี่ยนี่มันโรงแรมผีสิงหรือเปล่าอ่ะอันนี้คืออะไรเป็นระเบียงนะคะระเบียงโอ้โห จะบอกว่าระเบียงอะถ้าเกิดมายืนกันหลายๆคนเนี่ยจะพังปะเนี่ยเป็นสนิมขนาดนี้แล้วก็นี่เลยมีให้เราแบบขึ้นไปไอเนี่ยด้วยอะดาดฟ้าด้วยนะคะเอายังไงเนี่ยเอาดู <laughs> จะขึ้นยังไงเนี่ยหล่นลงมาแล้วอะเอาใหม่นะทุกคนนะอยากขึ้นไปไงต้องขึ้นให้ได้ต้องขึ้นให้ได้โอเคได้แล้วมาดูกันนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นดาดฟ้าของโรงแรมสบายใจนี่สามารถเห็นเมือง Brookhaven แบบไทยๆได้แบบ360องศาจะบอกว่าเจ้าของแบบนี้ก็คือสร้างไว้เยอะมากเลยนะคะเนี่ยเอาแหละเดี๋ยวจะพาไปดูโรงเรียนกันดีกว่านะคะมาดูกันว่าโรงเรียนใน Brookhaven แบบฉบับไทยๆจะเป็นยังไงนี่เลยโรงเรียนอยู่ตรงนี้อ่ะมาดูกันนะคะรู้สึกว่าตัวโรงเรียนเนี่ยก็เหมือนใน Brookhaven ของจริงนะแต่ว่ามีร้านค่ะร้านอะไรเนี่ยร้านลุงหนวดนะคะโอ้โหเป็นร้านอาหารตามสั่งนะคะมีข้าวผัดหมูหมึกไก่มีผัดกะเพรามีผัดพริกแกงจะบอกว่านักเรียนไม่อดตายแล้วอ่ะเดี๋ยวลองมานั่งดิโอ้โหสุดยอดอ่ะจะบอกว่าลุงหนวดไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ยอ่ะงั้นเราไปตำส้มตำเองได้ปะนี่แล้วก็มีแบบว่าให้เราแบบว่าตักน้ำกินเองด้วยนะคะจะบอกว่าเก้าอี้อ่ะเก้าอี้ทิ้งก็ได้นะถ้าเกิดจะขึ้นสนิมขนาดนี้เดี๋ยวมาดูตรงหน้าโรงเรียนกันดีกว่านะคะนี่ตรงหน้าโรงเรียนเนี่ยก็จะมี NPC นะคะเป็นแบบว่าใส่ชุดนักเรียนไทยนี่เลยนะคะอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงนะแขนนายทำไมหลุดแบบนั้นล่ะอะไรอ่ะเรือเหรอสาบานเถอะว่ามีเรือ แล้วทำไมเรือมาอยู่บนบกแบบเนี้ยแล้วเราก็เดินมาเจอรถนะทุกคนนะจะบอกว่าในแมปนี้เนี่ยมีรถอยู่ทั่วแมปเลยนะถ้าเกิดขี้เกียจเดินก็ใช้รถเลยมีแบบว่าทั้งเซเว่นนะคะแล้วก็มีแมคโดนัลล์แล้วก็มี KFC แต่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะเอ้ยอันนี้น่าสนใจมันคืออะไรอ่ะเหมือนเป็นร้านขายของ Roblox งั้นเหรอโอเคเดี๋ยวมาดูซิเข้าไปสิจ๊ะเข้ามาแล้วนะคะเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะทุกคนก็ไม่มีอะไรนะแต่ว่านี้มีของขายนะเดี๋ยวมาดูหน้าร้านซิว่าชื่ออะไรมันชื่อว่าร้าน Roblox ซูเปอร์มาร์เก็ตโอ้เยี่ยมเลยเอาล่ะทุกคนพี่นิวก็ได้พาทุกคนเนี่ยเข้ามาสำรวจนะคะ map Brookhaven ฉบับไทยๆถ้าเกิด map Brookhaven เนี่ยโดนคนไทยยึดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมันก็ดูแปลกตาดีนะดูไม่คุ้นดูไม่ชินเลยอะเอาวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะใครอยากเข้ามาเล่นก็เดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆเดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปตรงภูเขาตรงนี้กันนะทุกคนนะถ้าเกิดเป็น map Brookhaven ของจริงเนี่ยเราจะสามารถบินลงมาได้นะแต่ไม่รู้ว่านี้มันสามารถบินได้ไหมก็ต้องมาดูกันนี่เป็นไงขึ้นมาแล้วพอเราขึ้นมาเนี่ยจะเห็นว่ามีธงชาติไทยนะคะปักอยู่ด้วยไหนลองดูซิว่าใช้การได้จริงเปล่าเอายังไงล่ะครับเดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าใช้การไม่ได้อะเดี๋ยวเราจะบินลงไปยังไงเนี่ยอุตส่าห์ขึ้นมาแล้วนี่นายเป็นของปลอมเหรอเนี่ย
If you try, you just might get a little bit.